พี่น้องที่รัก พระเยซู คือการมีจุดหมายในชีวิต เพื่อที่จะมีความสุข ในความรัก ยอม ที่จะถูกตรึงกางเขน ในการอยู่ เพื่อรักคนอื่นในกิจการประจำวัน ทั้งส่วนตัว และกับผู้อื่น มีใจที่จะรัก เข้าใจ ให้อภัย ห่วงใย การไม่ปล่อยให้ใจเรา ผูกพันอยู่กับน้ำใจตนเองที่ชื่นชอบ ในความสำเร็จ ตามน้ำใจมนุษย์ หรือไม่รู้สึกตื่นเต้นดีใจ เมื่อไม่มีอะไรน่าสนใจ ตามความต้องการของเรา หรือ หมดความสุข เมื่อมีอะไรหรือใคร มาขัดน้ำใจ ที่จะอยู่เพื่อรัก เข้าใจคนอื่น มาทำให้การมีความสุขแท้ ในชีวิตของ เรา ไขว้เขวไป ไม่ว่าสิ่งนั้นจะถูกหรือผิด ตามความคิดของเราก็ตาม แต่มันได้ขัดน้ำใจของเราแล้ว เราจะพยายามระมัดระวังน้ำใจที่หลงไปของเรา ในทุกลมหายใจ นั่นแหละพี่น้อง คือพระเยซู ที่เรา ยอมให้พระองค์ เสด็จเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา ประกาศกอิสยาห์บอกว่า เมื่อพระเป็นเจ้า พยายามจะเปิดหูของท่าน ท่านไม่แข็งขืนต่อต้านสิ่งที่พระองค์พยายาม จะแนะนำช่วยเหลือตักเตือนท่าน พี่น้องที่รัก มีอะไรหลายอย่างในชีวิตคนเราที่ทำให้เราอ่อนแอ หลงไป ตามน้ำใจตนเองได้ทุกวันนะพี่น้อง คนเราไม่มีใคร ไม่ชอบข้าวของเงินทอง ความรู้ ความสามารถ ความสำเร็จ ตำแหน่ง อำนาจ วาสนาหรอก ของพวกนี้ มันเป็นของจำเป็นในชีวิตคนเรา แต่เราต้องอย่าหลงไปกับมัน จนกระทั่งเราลืมตัวไป บางครั้ง เราไม่รู้ตัวนะว่าเราเนี่ย ไม่มีความสุข เราไม่มีความตื่นเต้น ไม่มีความกระตือรือร้น ในในการใช้ชีวิต เราไม่มีชีวิตชีวา เพราะ สาเหตุมาจากเรื่องพวกนี้พี่น้อง ให้เราไปลอง สำรวจ ดูตัวเองสิ ถ้าเมื่อไรก็ตามที่เราได้เงินเพิ่มขึ้นกว่าเดิม โดยที่เราไม่ต้องทำอะไร เช่นถูกหวย หรือมีคนเอาเงินมาให้เปล่าๆลูกเอาเงินมาให้เรา มีคนเอาเงินมาคืนเรา มีคนชมเรา เราได้เงินเดือนขึ้น ได้เลื่อนตำแหน่ง พรุ่งนี้ จะได้ไปเที่ยวแล้ว อีกสองวัน จะได้พักร้อน เลิกเคอร์ฟิวเมื่อไหร่จะไปทานข้าวที่ห้างให้ได้เลย ไม่รู้ตายอดตายอยากกันมาจากไหน ต้องตะลีตะเหลือกรีบไปกันให้ได้ มันกลัวความสุขจะหนีหายไปหรือไงกันก็ไม่รู้ เหมือนนักบวชที่ใช้ชีวิตอัดอั้นในวัด ในอาราม ต้องทำเป็นเคร่งชีวิตนักบวช เคร่งพระวินัย ไม่ได้เป็นนักบวชด้วยความสุขใจ เสร็จแล้วก็ระเบิดอารมณ์ความอยาก เวลาไปห้าง ไปตลาดนัด ไปซื้อของสารพัดด้วยเงินวัด ต้องใช้ของแพงๆ ใช้แต่ของดีๆ กินแต่ของหรูๆ คบแต่คนรวยๆ ระเบิดอารมณ์เวลาด่าว่าน้อง หรือคนงาน หรือ หาวิธีแยบยล บังคับเขาต่างๆนานา ไม่เห็นเขาเป็นคนเหมือนตัว มันก็ไม่ต่างอะไรจากชาวบ้านที่เขาไม่รู้จักควบคุมตัวเองนั่นแหละ หรือซับซ้อนไปกว่านั้นหน่อย เช่นใครที่เป็นพ่อเป็นแม่คน จะเป็นพี่เป็นน้องใคร จะเป็นเจ้านายหัวหน้าเขา จะเป็นสามีภรรยากัน จะเป็นให้มันอย่างพอดีพอดีเพื่อความดีของลูก พี่ๆน้องๆหรือลูกน้องลูกจ้าง ให้มันมีความสุขอย่างที่พึงมีไม่ได้ กลับจะต้อง ไปกลัว ไม่กล้าไปดุเขา ไม่กล้าจะขึ้นเสียงดุว่าตักเตือนคนที่เราอยู่ด้วย เพราะกลัวเขาจะไม่รัก กลัวว่าเขาจะเกลียด ทำไม ถึงจะต้องไปหวังความรักอะไรพิเศษพิเศษ ที่มันไม่ใช่ความรักที่ควรได้ก็ไม่ทราบพี่น้อง เพราะอย่างเนี้ย ลูกเต้ามันถึงได้เสียผู้เสียคน พี่น้อง มันก็ไม่กล้าจะพูดความจริงตักเตือนกัน ลูกน้องลูกจ้าง มันก็ไม่รู้จักอะไรควรไม่ควร เจ้านาย ก็ใช้อำนาจบาตรใหญ่ สามีภรรยาที่แต่งงานกันไปนานๆมันถึงได้ต้องทนเรื่องที่ไม่ควรจะต้องทน แล้วเราก็อ้างว่า ในโลกมันก็ต้องยืดหยุ่นมันก็ต้องยอมอย่างนี้นี่แหละ มันไม่ใช่นะพี่น้อง บางทีมันก็ต้องเป็นอย่างนั้น ใช่ แต่ไม่ทั้งหมดเสียทีเดียวหรอก ถูกแล้ว ที่เรายังต้องรักกัน ยังต้องอดทนกันเหมือนเดิม อย่าไปตัดสินคนอื่น อย่าไปว่าคนอื่นเขา เราต้องดูตัวเราเองด้วย ที่ได้ไปเขี่ยฟางในตัวคนอื่นในตาของคนอื่นแต่ไม่ดูท่อนซุงในตาตัวเอง อย่างนั้นมันไม่ได้ แต่ก็ ไม่ใช่ไม่กล้าพูด เพราะรักตัวเองมากเกินไป ไม่ใช่ทนเขาเพราะว่า เรารักเขาสักหน่อย ที่แท้รักตัวเองละไม่ว่า หรือไม่ก็ไม่รู้ว่ารักคนอื่นที่ถูกต้องมันควรจะเป็นอย่างไร ได้แต่ฝืนทนรักผิดๆแล้วคิดว่ารักเขาถูกแล้วอยู่นั่นแหละ พี่น้องที่รัก คำว่าฟางหรือท่อนซุงนั้นน่ะ ไม่ได้หมายถึงดูที่การกระทำที่เราหรือเขาทำว่าผิดหรือถูกตามความคิดของคนในโลกเขานะพี่น้อง แต่หมายถึงว่า ทำ เพราะไม่ได้มีใจรักต่างหาก เราทำเพราะเราหวังจะให้เขามารักเราเท่านั้น ถ้าเราทำอะไรก็แล้วแต่โดยที่เราไม่ได้มีใจรักเขานะ มีแต่หวังจะให้ตัวเองรู้สึกดีกับตัวเอง หรือให้เขามารักเรา มาเห็นว่าเราทำถูกทั้งๆที่มันไม่ถูก เพราะมันไม่ได้ทำเพราะว่าเรารักเขา นั่นแปลว่าเรากำลังมีฟาง หรือมีท่อนซุงอยู่ในตาเราแล้ว เราต้องเขี่ยหรืองัดมันออกให้ได้เสียก่อน คือต้องทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะพูดดีหรือจะดุว่าเขาก็ได้ จะตะคอกเขาก็ได้ แต่ต้องทำออกมาจากความรักเขาเท่านั้น เราทำแล้วเห็นว่าดีสำหรับเขามันช่วยเตือนสติเขาช่วยหยุดยั้งเขา ไม่งั้นเขาก็จะตกเหวเขาจะตกในบาปเขาจะเป็นคนเอาแต่ได้เอาแต่ใจ เขาจะเป็นคนไม่รู้ว่าที่เขาทำมันไม่ถูก เรารักเขาบางที ก็ต้อง ขึ้นเสียง แต่ไม่ได้เกลียดไม่ได้โกรธ พ่อแม่ดุเรา ก็ไม่ได้เกลียดเรา มีพ่อแม่ที่ดุเพราะเกลียดเพราะโกรธแต่พ่อแม่ที่ดีทำถูกดุเพราะรัก เพราะฉะนั้นเราทำแล้วเห็นว่าดีสำหรับเขา มากกว่าจะเพื่อให้ได้อย่างใจเรา มันง่ายมันสบายหรือให้เรารู้สึกดีกับตัวเราเองโอ้เราเป็นคนน่ารักเป็นคนอ่อนโยนอ่อนโยนผิดผิดไม่ได้ จะผ่าตัด ต้องกรีดมีดลงไปบนแผล มันก็แหวะ บาดแผลออก ทำอย่างพอดิบพอดี ไม่ใช่ทำอย่างไม่มั่นใจก็เฉาะเฉาะลงไปเรื่อยๆแผลมันก็ช้ำ เพราะฉะนั้นเราต้องห้ามทำอะไรให้ใครเพราะมาจากความโกรธเกลียดที่เรามีต่อเขา หรือเพื่อให้ตัวเรา รู้สึกว่าตัวเราเป็นคนดีแล้วนั่นเอง ไม่ใช่ทำเพื่อให้ตัวเราสบายใจ ทำเพื่อเขา ใช่ พี่น้อง การพูดบอกเพื่อความดีของคนอื่นมากกว่าเพื่อตัวเราเองเช่นนี้น่ะ มันเป็นเรื่องที่ต้องพูดก็จริง เพราะเราเห็นแล้วว่ามันจะดีสำหรับเขา แต่เราก็ต้องรู้จัก นะ ถนอมน้ำใจพูดกับเขาตามมารยาทสังคมด้วย บางครั้งก็ต้องถนอมพูดตามมารยาท บางครั้งก็ต้องเปลืองตัว พูดแข็งๆ เอาละแต่ว่าในภาวะปกติ ก็ต้องตามมารยาทกันหน่อย เพราะถ้าพูดดีเขาก็รับฟังได้ง่าย มันก็ดีกับเขา เพราะฉะนั้นถึงจะหวังดีในเรื่องที่ขัดใจเขา แต่เราก็ต้องรู้จักพูดดีพูดให้มันดีในแต่แรกก่อน ตามมารยาท แต่เมื่อพูดดีด้วยแล้ว มันไม่ได้ผล ก็ไม่ ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่ต้องหาวิธีใหม่ และสำหรับบางคนลางเนื้อก็ชอบลางยา มันต้องเป็นแบบนั้น แต่ถึงเราจะพูดดี ก็แล้ว พูดไม่ดี ก็แล้ว ขั้นถัดไป สุดท้ายเขาก็จะโกรธโกรธเกลียดไม่พอใจเราได้ อยู่ดีพี่น้อง สังคมก็จะประณามกล่าวหาว่าเราเป็นจำเลยได้อยู่ดี มันก็เหมือนกับที่พระเยซูเจ้าโดนนั่นแหละ หนีไม่พ้นหรอกพี่น้อง เราทำดีต้องไม่ใช่เพื่อหวังจะไม่มีปัญหา อย่าทำดีเพราะกลัวจะมีปัญหา หรือคิดว่าจะไม่มีปัญหา แต่เราต้องทำดีเพราะเรารักคนอื่นเขาอย่างเดียวเท่านั้นต่างหาก จำไว้ รางวัลความดีไม่ใช่ผลตอบแทนในโลกจากใครทั้งสิ้น อย่าได้เผลอใจไปหวังอย่างนั้นเด็ดขาด ศิษย์ย่อมไม่อยู่เหนืออาจารย์ พระองค์ทำดีแทบตาย คนเขาก็เอาพระองค์ไปตรึงกางเขนได้อยู่ดี แต่พระองค์ก็ยอมด้วยความเต็มใจ เพราะว่ารักเขา ไม่ได้ไปคิดโกรธเกลียดไม่พอใจอะไรเขาแต่อย่างใด มีแต่เข้าใจบอกว่าเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไรลงไป เราเองก็เช่นกัน ต้องรักเขาให้ได้เหมือนเดิมอย่างพระเยซูเจ้าบนไม้กางเขน พี่น้องอย่าได้เผลอนะ โดดลงมาจากไม้กางเขนไปเตะก้านคอใครเขาก็ให้นะพี่น้อง แค่เรื่องปลีกย่อยละเอียดละเอียดพวกเนี้ย พวกเราก็ไม่รู้จักจะมองให้ละเอียดแยกแยะว่าอะไรเป็นความอ่อนแอหลงไหล ตามน้ำใจตัวเองของเราแล้ว มันไม่ใช่แค่เรื่องที่มักจะเอ่ยกันหรอกนะว่าให้ระมัดระวังข้าวของเงินทอง ความรู้ความสามารถความสำเร็จตำแหน่งอำนาจวาสนาเท่านั้นหรอก เหมือนที่เวลาไปบวชก็บอกว่าให้ต้องถือความยากจนความนอบนอบ เอ่อความบริสุทธิ์ ให้ เสียสละเป็นคน ไม่เอาอะไร แต่มันไม่ใช่ มันมีอะไรซับซ้อนกว่านั้นเยอะมันเป็นเรื่องของความ ห่วงหวงรักตัวเองมากกว่าจะรักคนอื่น ในเรื่องที่ซับซ้อนละเอียดเล็กน้อยซ่อนเร้นอย่างนี้ในชีวิตคนเรานี่แหละ เราต้องรู้เท่าทัน ตัวเราเอง แค่เรื่องเล็กๆแค่นี้ แทนที่จะทำให้ความสุขที่พึงมีพึงได้ กลายเป็นความสุขแบบของพระ ที่เรารู้จัก จะอยู่กับมันและสามารถ จะขอบคุณขอบพระคุณพระที่มีวันเวลาเหล่านั้นให้ได้ อย่างเหมาะควร แล้วก็พร้อมที่จะอยู่กับวันที่ไม่มีเรื่องพวกนี้อย่างมีความสุขให้ได้เหมือนเดิม โดยไม่รู้สึกหม่นหมองไปกับการไม่มีอะไรพิเศษอย่างเนี้ย นั่นแปลว่าเราได้ยอมให้พระมาเปิดหูของเรา เหมือนที่ประกาศกอิสยาห์บอกเอาไว้ เราไม่ได้แข็งขืนต่อต้านพระองค์ด้วยการคิดเป็นอื่น ไปมีความชอบเป็นพิเศษอยากจะให้ชีวิตของเราเป็นอย่างอื่น เราสามารถจะมีความสุขอย่างพอดีพอดีกับสิ่งที่เราได้เพิ่มเข้ามา เราก็ขอบคุณพระ แต่เราไม่ได้เหลิงไปกับมัน และเรายังคงมีน้ำใจหนักแน่นอดทน เชื่อมั่นในความรักของพระอยู่เสมอ แม้ในวันที่เราจำต้องอยู่กับชีวิต เรียบเรียบง่ายง่ายไม่มีอะไรหวือหวาตื่นเต้น ไม่ใช่ไปนั่งสมถะอดอาหารอดเนื้อนู่นนี่นั่น แต่พอชีวิตอย่างนี้เงียบๆ โอ้ยรู้สึกตายอดตายอยากไม่ได้ และยิ่งในวันที่มีฟ้าฝนพายุรุนแรง เราก็ยังคงรักษาความสุขภายในใจของเราเอาไว้ได้ เราไม่ได้มีใจคาดหวัง จะต้องรอเวลาให้ฟ้าฝนนี้หมดไปจากเรา ถึงจะมีความสุข เรายังคงมีความสุขของเราอยู่ในใจเสมอ เพราะความสุขของเราไม่ได้อยู่ที่การมีชีวิตมีความสุขในสิ่งต่างๆ ภายนอกทางโลกนี้เลย ความสุขของเราอยู่ที่การเป็นลูกที่พระให้เราเกิดมา ไม่ว่าเราจะยากดีมีจนป่วยไข้พิการอย่างไร อนาคต ชีวิตเราจะเป็นอย่างไร ไม่เป็นไร เราก็พอใจในชีวิตของเราอย่างที่สุดแล้ว และเราก็มีความสุขที่เห็นคนอื่น มีความสุขอย่างนี้ด้วย เห็นไหม มีตัวเราและมีคนอื่น การมีความสุขทั้งสองอย่าง ทั้งในตนเองและในคนอื่นนี้ เป็นจุดหมายในการมีชีวิตอยู่ทุกลมหายใจของเรา เราไม่ต้องรอให้มีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้เป็นพิเศษ แล้วเราถึงจะมีความสุข ไม่ต้อง แต่พี่น้องที่รัก เรากลับมาตื่นเต้นมีความสุขกระตือรือร้นกับอะไรพิเศษพิเศษอย่างมากเกินไป และไม่มีความสุขได้เลยกับชีวิตธรรมดาธรรมดาในแต่ละวัน เราไม่มีของพิเศษพิเศษพวกนี้แล้ว เรามีความสุขอยู่ไม่ได้ และยิ่งวันที่มีปัญหา เราก็ยิ่งไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ในวันเหล่านั้นเลย เรามีความสุขในวันไม่ดีเหล่านั้นไม่ได้เลย เราต้องรอให้มีอะไรพิเศษพิเศษเพิ่มขึ้นอย่างนี้เท่านั้น ชีวิตเราถึงจะมีความสุข นั่น เรากำลังทำให้ความสุขในชีวิตที่คนเราพึงมีได้ กลายเป็นความสุขแบบของผีไป รู้ไหมพี่น้อง สังเกตไหม ว่าเราต้องคอยระมัดระวังการคบ เพื่อนไม่ดี ที่มักชวนเรา ให้หลงไปกับเรื่องไม่ดีพวกนี้ แต่บ่อยครั้ง เรากลับไม่ทันระวัง ความคิดของตัวเราเอง ที่คิดเหมือนเพื่อนไม่ดีพวกนั้น เพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นความคิดของตัวเราเอง เราก็เลยไม่ทันระวังพี่น้อง ปล่อยให้มันเข้ามาในตัวเราอยู่ในตัวเรา ได้ง่ายๆโดยไม่ได้ห้ามปรามความคิดของตัวเองเลย เราปล่อยให้มันพูดตามที่มันคิดได้ง่ายๆโดยเราไม่คัดค้านห้ามปรามยับยั้งคำพูดของมันเลย เราจึงมักปล่อยตัวตามความคิดไม่ดีของตัวเอง แล้วก็เลยใช้ชีวิตอย่างไม่มีความสุขไปกับวันเวลา ที่ไม่มีอะไรพิเศษหวือหวา ไม่มีเรื่องตื่นเต้น ไม่มีของฟรี ไม่มีใครมาเอาใจเรา ไม่ได้ไปไหนตามใจ หรือไม่ได้อยู่บ้านของเราคนเดียวอย่างที่ใจเราชอบ อย่างที่ใจเราเป็นใหญ่ ไม่ได้รางวัลคำชมจากใคร ถ้าไม่มีเรื่องพวกนี้แล้วเราไม่สามารถมีความสุขอยู่ได้ เราปล่อยให้กิเลส มันมาครอบงำจิตใจเราจน โงหัวไม่ขึ้น ยากที่จะดัดกลับไปมีความสุขอยู่กับชีวิตพื้นๆเรียบๆง่ายๆไม่ต้องมีอะไรพิเศษกันแล้ว ถ้าเราอยู่ในฐานะต่ำต้อยไม่อยู่ในตำแหน่งแห่งที่ ไม่ได้มี เงินอยู่ในที่ทำงานที่เราควบคุมดูแลจำนวนเยอะๆเรารู้สึกว่าเราด้อยลงไป เราอยู่กับความหลงไปอย่างมากในชีวิตของตัวเราเอง นั่นแหละ เราไม่รู้ตัวหรอก ว่าเรากำลังขัดขืนพระอยู่ เราไม่ยอมกินยา เราเม้ม ริมฝีปากไว้แน่น เราไม่ยอมกลืนยา เราไม่ยอมให้หมอดูแลเรา เราทำตัวแข็ง เราดื้อ เราไม่ไปหาหมอ เราเลี่ยงที่จะไม่เจอหมอ เราทำเป็นลืมกินยา เราไม่ทำตามที่หมอสั่ง เราไม่เอาใจใส่ดูแลสุขภาพของเรา เราจะกินอย่างที่เราอยากจะกิน เราไม่กลัวไขมัน ไม่กลัวเบาหวาน เราไม่กลัวว่ากินของพวกนี้แล้วมันจะทำให้มะเร็งกำเริบ เราไม่สนใจจะใส่แมส นักบุญยากอบบอกว่า เชื่อ แต่ไม่ทำอะไร ก็ไม่มีประโยชน์ เหมือนคนไปหาหมอกลับมาบ้านไม่กินยา มันจะหายไหม นักบุญเปโตรปลื้มพระเยซูเจ้าแทบตาย แต่ห้ามพระองค์ว่าอย่าไปยอมให้ใครเขาตรึงเอานะ พระก็ด่าเอาเขาให้ พี่น้องที่รัก การปล่อยความคิดของเราให้ตกอยู่ในบาปเช่นนี้นั่นแหละ เป็นการใช้ชีวิตในโลก เสี่ยงกับการรอวันจะตกนรก นรกที่เป็นการใช้ชีวิตไม่พึงพอใจในตนเองในเรื่องเรียบเรียบง่ายง่าย ที่พระมีให้ และที่เรา มีกันและกัน เราไม่พึงพอใจไม่ต้องการให้พระมาอุ้มชูดูแลเรา เราคิดว่าเราอยู่ของเราเองได้ และเราไม่ต้องการให้ใครมาอยู่เป็นเพื่อนเพื่อที่จะรักและแบ่งปันอะไรให้กันและกันด้วยอย่างนั้นแหละ เราจะอยู่อย่างเฝ้ารอของอะไรพิเศษพิเศษอย่างนั้นทั้งวี่ทั้งวันตลอดไป แล้วเราก็จะไม่มีวันได้สมใจเลย ตลอดชั่วนิจนิรันดร์ มันช่างเป็นชีวิตที่จะทุกข์แสนทุกข์ตลอดไปเลยนะนั่นนะพี่น้อง เราอย่าทำตัวให้ต้องตกอยู่ในสภาพแบบนั้นกันเลยนะพี่น้อง พ่อขอพระอวยพร